เฮ้ย อะไรร่วงวะ
หินร่วงเหรอ เฮ้ย
ได้ยินเสียงไหม
เออ ตัวอะไรวะ เฮ้ยเสียงบนยอดเขาวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเย็น
ใช่ไหม
ใบไม้ขยับเอ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ตัวไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
มัน ผมขึ้นไม่รู้
โหทุกคน
ตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงไม่เหมือนคล้ายๆเสือว่ะ
ใช่เหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีด
มีดอยู่ไหนวะมีด อุ้ยมีดอยู่ไหน
อยู่เนี่ย
ไหน เอามา ฟ้าระวัง
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย มันน่าจะอยู่บนหัวเราวะ
ช่วงเนี้ย
เออ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ไป
ปิดไฟก่อนปิดไฟ
ทุกคนครับตอนนี้เราได้ยินเสียงคล้ายๆแบบว่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เอาละปิด เฮ้ยไก่ป่าร้องเยอะเว้ย
มาเมื่อกี้นี่ได้ยิน ป่าที่นี้มัน ถ้ามีน้ำในช่วงเอ้ยนี่มันเครียดเหรอ ไม่รู้อ่ะตัวอะไรไม่รู้ อะไรวะ เอ้ยฝนจะตกแล้ว
เออฟ้าร้องตลอดเลยเว้ย
เอ้ยพักตรงนี้ดีกว่ามั้ยแถวๆนี้ดีกว่า
เออ น่าจะหาแถวๆนี้แหละ
นะ
เออเพราะมุมดีด้วยไง
มันจะมืดแล้วอ่ะแล้วก็ฝนจะตกแล้วฟ้าร้อง
อ่า
หลบฝนกันไหม
เออ
ก่อนที่ฝนจะตก มา
คิดว่าคืนนี้เอาตรงนี้แหละมั้งเพราะ
ตรงนี้แล้วมั้ง
มันมีช่องพอดีเลยเนี่ย
ตรงนี้ไม่มีทางเลือกแล้วพอดีเลย
ใช่
นอนได้สองคน
ในสองคนพอดีเลย
เฮ้ย ฟ้าร้อง
เออ เก็บของ แล้วก็เหนื่อย มุมโคตรดี
มันจะหลบฝนได้ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับสวัสดีตอนเย็นนะครับนะ ก็ นับว่าเป็นวันยามดีที่ผมได้มีโอกาสมาในป่าอีกเช่นเคยนะซึ่งป่าแห่งนี้นะครับคล้ายๆจะเป็นป่าดิบชื้นนะแต่ก็ไม่ใช่เนาะแล้วก็น้ำเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแล้งมากเลยนะครับทุกคนครับนะ แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับชัยดิดนะครับทุกคนครับ
สวัสดีครับผมดิดนะครับจากช่องไปกับดิดนะอย่าลืมไปติดตามช่องของผมด้วยนะครับผม
ครับผมก็สามารถที่ไปให้กำลังใจชายดิดได้เลยนะครับทุกคนครับนะแล้วก็วันนี้นะเราสองคนเนี่ยกะว่าจะไปทำห้างหรือไม่ก็ไปนอนบนต้นไม้สูงนะระหว่างทางเนี่ยเราได้ยินฟ้าร้องฟ้าครึ้มนะก็เลยแบบว่าจะมาหลบฝนแล้วก็จะมานอนตรงนี้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะ
ใช่ ต้นไม้ใช่ ใช่ มืด
มืดลงแล้วนะครับทุกคนครับมันไม่ทันการแล้วนะเราจำเป็นที่ต้องนอนตรงนี้นะครับทุกคนครับนะอาจจะอันตรายเนาะนอนในพื้นต่ำนี้อันตรายอยู่เนาะทุกคนเนาะแต่ก็มันจำเป็นจริงๆนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะก่อไฟนะทุกคนนะ
ใช่
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะเราจะทำภารกิจอะไรสักอย่าง ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆมาลุ้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะ พอไหม
พอก่อนพอก่อน
พอก่อนนะ อากาศร้อนมาก
อันนี้ใหญ่อันนี้ไม่ต้อง
ได้ไหม
ได้ได้
ทุกคนครับก็ระหว่างที่เรากำลังหาฟืนแล้วก็กำลังก่อไฟนะผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะ นี่ทุกคน มาชี้ให้ดู นี่นะครับ นะ อันนี้คล้ายๆแบบว่าขนไก่หรือว่าขนอะไรไม่รู้นะทุกคนนะ อาจจะเป็นไก่ป่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับเหมือน ตัวอะไรไม่รู้มากินไก่ตัวนี้นะครับนะ อันนี้คือขนอะไรอ่ะ
นะ
นี่
เหยี่ยวปะ
เหยี่ยวไหมเหยี่ยวเหรอเหยี่ยว
เหยี่ยว
จะให้สัตว์อื่นมากินอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าตัวอะไรเนี่ย
ใช่ไหม เหมือนคล้ายๆไก่ป่า
ไก่ฟ้าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไก่ป่านี่ไม่ใช่แน่นอนนะ
ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะขนไม่ใช่แบบนี้
ใช่
เหมือนถูกกินอ่ะทุกคนโน กระดูกนะเราไม่กล้าจับนะเพราะว่า มัน <laughs> อันนี้หรือเปล่า นี่นะฮะทุกคนครับโอเคก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยสัตว์ป่ายังมีอยู่เนาะ
ยังมี
ถ้ายังเจอ สัตว์ถูกล่าแบบนี้นะครับทุกคนครับนะก็ถือว่าสัตว์ป่าที่แบบว่าใหญ่กว่าตัวนี้เนี่ยยังมีอยู่นะครับทุกคนครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ อาจจะอยู่ในบริเวณแถบนี้ก็ได้นะไม่แน่นะครับทุกคนครับโอเค ไม่เสียไม่เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาก่อไฟกันเลยเนาะเพราะว่าตะวันนี้ก็เริ่มที่จะตกดินแล้วนะอีกหน่อยก็ อีกหน่อยก็มืดแล้วนะเมื่อกี้ผมฟังเสียงฟ้าร้องนะครับโอเคเดี๋ยวมาก่อไฟกันเลยครับ ฟ้าร้องดังมาก ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่า วางแบบนี้เลยนะทุกคน อย่าไปกลัวนะเวลาที่จุดไฟแล้วอย่าไปกลัวดับนะ เพราะว่าถ้ากลัวดับเนี่ยมันจะไม่ติด
ก่อนนะ แป๊บนึง
เดี๋ยวล้างหม้อก่อนเนาะ โอ้โห
ตรงนั้นแหละ หนึ่งสองสาม
เศษฝุ่นเศษขยะนี่เราต้องเคลียร์ออกนะ
น้ำยังใสเลยนะ
น้ำสาย
ถือว่ายังใสเลย แล้วก็ ตั้งลงเลยมั้ย
ให้กระจายอย่างนั้น
เออตั้งลงนะ
นี่เนาะ ร้อนมากเลย
ร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้น้ำมันเดือดแล้วก็ ค่อยทำอะไรสักอย่าง ที่ทุกคนต้องลุ้นนะครับ
นี่เอาฝา ตัด
เพราะว่า
เออยกลงตรงนั้นปะ
มันร้อนไง
โอ้ย โอ้ยระวังไว้หก
ร้อนร้อนร้อน เยอะจัด ได้อยู่
เทน้ำออกไปหน่อย
โอเค ทุกคนครับก็ตอนนี้ <coughs> เราเนี่ยได้ต้ม น้ำเดือดแล้วนะก็เมนูของเราเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะ อย่างเราก่อนที่เราจะมาก็กินข้าวเสร็จแล้วเนาะ
ใช่
จากที่บ้านนะครับทุกคนครับนะแต่ก็จะมาต้มมาม่ากินเฉยๆเนาะเพื่อกันหิวในช่วงเวลากลางคืนนะครับทุกคนครับนะลักษณะ ของมาม่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับนะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเรารับประทานอาหารกันเลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามากินข้าว มาม่ากันนะครับ
ได้มาได้เก็บแล้ว โอเค มา
มาม่ารสชาติเค็มวะ เค็มไหม
เอาไปเก็บ
ทุกคนครับก็ตอนนี้เราทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราทั้งสองคนเนี่ยขออนุญาตที่จะพักผ่อนก่อนเนาะ แล้วก็ท้องฟ้าเนี่ย สลัวสลัวแล้วนะครับทุกคนครับนะ โอเค เรามาพักผ่อนดื่มน้ำดื่มท่ากันเลยนะครับ ทุกคนครับก็เมื่อกี้นะ ผมกับชายดิดเนี่ยคือแบบว่าเราไปส่อง อะไรต่างๆนานาในห้วยนี้เนาะก็ซึ่งเราก็เจอทั้งหนู
ใช่
เจอทั้งอะไรอะ
หนู ปลาก้าง
กบ ปลากั้งคือว่าปลาช่อนภูเขาเนาะทุกคนเนาะ
ใช่
ก็คือไม่ได้ถ่ายนะทุกคนนะแค่จะไปส่องเล่นๆเฉยๆนะครับทุกคนนะ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเนาะที่น่าตื่นเต้นก็เลยไม่ได้ถ่ายให้นะตอนนี้ก็มาถึงแล้ว แล้วก็ คือต้องบอกได้เลยนะครับว่า ไฟของเราเนี่ยได้ดับลงแล้วนะใช่ไหมชายดิด
ใช่ครับเนี่ยไฟดับ
ไฟของเราเนี่ยได้ดับลงแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะเข้านอนแล้วเนาะตอนนี้ <laughs> เหงื่อท่วมมากเลยนะทุกคน
ร้อนจัดเลย
เดี๋ยวเราเข้านอนแล้วเนาะ
โอเค
ก็คือไม่มีภารกิจอะไรแล้วนะครับทุกคนครับนะนอนในค่ำคืนนี้ถ้าเราได้ยินเสียง หรือไม่ก็ไม่ได้ยินเสียงเนี่ย เราจะอัปเดตเนาะทุกคนเนาะนะก็คาดว่าน่าจะได้ยินแหละเพราะว่า กลางวันเนี่ยเราได้ยินเสียงไก่บุกไก่ป่าเสียง
ใช่ สารพัดเลย
สารพัดเลยแล้วก็เห็นอะไรตัวกินตัวอะไรไม่รู้นะ คาดว่าในค่ำคืนนี้นะจะมีอะไรบางอย่างที่
เออบางทีอาจจะมากิน
ใช่
อาหารเก่าของมันก็ได้
ใช่ใน ใช่เนาะ ก็เหมือนคล้ายๆเสือสมิงอะเวลามันได้งับคนแล้วเนี่ย พอเวลาที่มันกินไม่หมดเนี่ยมันไปที่อื่นเนาะแล้วก็มันจะกลับมากินของเก่านะครับทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคนสมัยก่อนนะ ในยุคปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่ามันจะแบบนั้นหรือเปล่าเนาะแต่ก็เราไม่ควรที่จะพูดแบบนั้นนะโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราเข้านอนดีกว่าเนาะเดี๋ยวไว้มี
ใช่
เราไว้พบกันในวันพรุ่งนี้นะครับไม่ใช่ไว้มีโอกาสนะไว้พบกันในวันพรุ่งนี้นะครับค่ำคืนนี้กุดไนนะครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม
ตรงนี้จะไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรแล้วแหละโอ้ร้อนขนาดนี้
โอ้อบอ้าวด้วยอากาศอบอ้าวอ่ะ
โอ้ ร้อนนี่ยังไม่เอาผ้าห่มออกมาเลยเว้ย
ฮะ
ยังไม่เอาผ้าห่มออกมา
ก็นั่นน่ะดิโหโคตรร้อนเลยอ่ะเหงื่อแตกเลยเนี่ย
ร้อนเกิน
เฮ้ย อะไรร่วงวะ
หินร่วงเหรอ เฮ้ย
ได้ยินเสียงไหม
เออ ตัวอะไรวะ เฮ้ยเสียงบนยอดเขาวะ
ลองส่องดูดิ
เออเราจะลองเอาไปส่องดู
กำลังนอนเลย <laughs> ไม่ขำเลยเว้ยดึกดึกดึกแบบนี้ อะไรวะ ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยระวังด้วย
ตัวอะไรวะอยู่บนเขานะเด็ด
ใช่ไหม
ใบไม้ขยับเอ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ตัวไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
มาอยู่ฝั่งนี้มาดูดิ
ไหนไหน
เฮ้ย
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 เฮ้ย คืออะไรวะ
เด็ด
เสียงขู่อะ
เสียงคู่
แล้ว
แล้วอยู่บนยอดเขาด้วยนะ ผมขึ้นไปดู
โหทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเสียงไม่เหมือนคล้ายๆเสือว่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีด
มีดอยู่ไหนวะมีด มีดอยู่ไหน
อยู่เนี่ย
ไหนไหนไหนเอามาเอามา อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละเฝ้าระวัง
ถ้า เราอยู่ ถ้ามันลงมานะ
เฝ้าระวัง
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย มันน่าจะอยู่บนหัวเราวะ
ช่วงเนี้ย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ไป
ปิดไฟก่อนปิดไฟ
ทุกคนครับตอนนี้เราได้ยินเสียงคล้ายๆแบบว่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เราปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน ปิดไฟด้วย เฮ้ย ทุกคนครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ อยู่ข้างบนเลย ใจเต้นแรงอะ มีเสียงอะไรทั่วไปหมด
ยังไม่ทันนอนเลยนะเนี่ย
เออยังไม่ทันนอนเลยเสียงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ทุกคนครับก็เมื่อกี้นะครับเราได้ยินเสียงคล้ายๆแบบว่า สัตว์ชนิดหนึ่งนะ
ใช่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะแต่มันอยู่ข้างบนนะครับ
อยู่ข้างบนนะ
นะคือเพราะว่าถ้าเราเจอแบบนี้นะครับเราต้องรีบมาอยู่ในเพิงหินแบบนี้นะเพื่อที่
ใช่ใช่หลบมัน
เราต้องหลบมันนะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันอาจจะเป็นสัตว์ดุร้ายนะครับทุกคนครับนะนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับคือมีดเนี่ยต้องอยู่ข้างกายเลยนะทุกคนนะ โอ้ ยังไม่ทันนอนเลยใช่ไหม
ใช่กำลังจะนอนเลย
กำลังจะนอนเลยเนาะเจอแบบนี้โอ้โหจะนอนหลับไหมเนี่ย
โอ้ ไม่รู้แต่เราต้องเฝ้าดูสถานการณ์ในเวลาดึกๆอ่ะ เราแบบนอนได้แต่เราต้องแบบหูไวตาไวนะ
ใช่
คือต้องแบบคอยเฝ้าดูตลอดเวลา
เดี๋ยวเราจะรอดูสถานการณ์อีกรอบหนึ่งเนาะว่าเราจะได้ยินอีกหรือเปล่าถ้าไม่ได้ยินก็เดี๋ยวเราเข้านอนแล้วเนาะ
ใช่ นอนเลยอะเราจะนั่งรออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงว่าจะได้ยินอะไรอีกไหมโอเคปะ
เนาะ ครับผมมา ทุกคนครับก็จากเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับตอนนี้มันเงียบสงบลงแล้วนะครับซึ่งเราเองก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยนะครับนะเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะเข้านอนแล้วนะครับไว้ เราไว้พบกันในวันพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะครับ นะทุกคนนะครับคืนนี้คุณนายนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเหมือนกับสวัสดียามเช้าเลยนะครับทุกคนครับ นะครับก็เช้าวันใหม่วันนี้ถือว่าอากาศเนี่ยสดใสนะครับแล้วก็เสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาติ อันไพเราะเนี่ย ดังขึ้นแบบสนอหูมากๆเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็ เมื่อกี้ผมยังไม่ตื่นเนาะ แต่ผมได้ยินเสียงสัตว์ชนิดหนึ่งที่เดินนะครับดังมากนะครับแต่หาตัวยังไม่เจอนะ ดังมาจากฝั่งนู้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับทุกคนครับนะ ก็ยังสันนิษฐานไม่ได้เลยนะครับ ผมนี่สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนนี้ชายดิดก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับผม
ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ก็จากเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับทุกคนผมบอกได้เลยนะครับว่า สุดสยองมากๆเลยนะครับนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะมันหลายเสียงเหลือเกินนะครับนะ มีทั้งร้องรุงกรังกรังร้อง เสียงก็คล้ายอีเห็นอีเห็นก็ไม่ใช่นะมันหลายชนิดเลยใช่ไหมชาเด็ด
ใช่
เป็นสัตว์หลายชนิดเลยนะครับทุกคนครับนะอยู่ก็อยู่บนผาในนี้แหละ นะ จะให้ผมบินขึ้นไปนี่ก็ไม่ไหวหรอก เพราะว่ามันสูงนะครับทุกคนตกลงมาไม่คุ้มอีกนะครับ นะ ก็ถือว่าการนอนในแบบนี้เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่ามันอันตรายมากๆนะ เสียงเนี่ยมันดังฟังนู้นนะคล้ายๆแบบว่าเสียงสัตว์นะครับ ก็อันตรายจริงๆนะครับทุกคน ผมไม่แนะนำนะใครที่เข้าป่าแล้วก็ถ้าจะนอนแบบนี้นะก็ให้ทำห้างแล้วก็นอนในห้างดีกว่านะครับปลอดภัยสูงสุดนะครับ <coughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวเช้าวันใหม่วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตามเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็หลังจากนั้นจะเดินทางกลับบ้านนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ใจดีด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับผม
ไม่เอา